สานฝันปันโชค งวดนี้มาแน่เลขเด็ดปลาไหลสีทองเชื่อมี2ร่างในตัวเดียวลุ้นโชคงวดนี้คำเตือนวิดีโอนี้ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนัน หรือการกระทำสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นายไพโรจน์อายุ 38 ปีชาวบ้านอำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์เล่าว่า มีชาวบ้านรายหนึ่งนำปลาไหลตัวสีเหลืองทองยาวประมาณ 1.5 ฟุต ซึ่งจากการสอบถามทราบว่าจับมาได้จากแหล่งน้ำในหมู่บ้านแต่ไม่กล้านำไปทำอาหาร จึงได้นำมาขายให้ตนเพราะเห็นว่าตนเองมีตู้ปลาตนเห็นว่าเป็นปลาไหลที่มีรูปร่างสวยงามแปลกตา จึงได้เลี้ยงไว้ในตู้ปลา ซึ่งปลาไหลตัวดังกล่าว มีลักษณะที่แปลกประหลาดก็คือ เวลาพูดคุยด้วยก็จะชูหัวขึ้นมาเหนือน้ำเหมือนจะรับฟังบอกให้นอนก็จะนอนราบไปกับพื้นทำให้ตนแปลกใจเป็นอย่างมาก ชาวบ้านจึงได้นำดอกไม้ธูปเทียนขันห้ามากราบไหว้ พร้อมทั้งได้เชิญร่างทรงในหมู่บ้าน มาทำพิธีพบว่าร่างของปลาไหลตองตัวดังกล่าวมีร่างสองร่างอยู่ในตัวเดียวกันโดยมีชื่อว่า พ่อพวงเงินกับแม่พวงทอง และจะนำโชคลาภมาให้กับผู้ที่เลี้ยงไว้ ในวันนี้ระหว่างประกอบพิธีตน จึงได้จุดธูปเสี่ยงโชคปรากฏว่าได้ตัวเลข2ชุดคือเลข 3 2 5 และ 0 5 5 นอกจากนี้ชาวบ้านที่เดินทางมาขอดูปลาไหลเพื่อขอโชคขอลาภแล้ว ก็สอบถามถึงบ้านเลขที่ของตน เพื่อที่จะนำเอาไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นี้ ซึ่งก็คือ เลขที่ 59 หมู่ 3 ซึ่งตนเองก็ไม่พลาดได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เสี่ยงโชคแล้วเช่นกัน รับชมคลิปจบแล้วรบกวนช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ